เลยแบบเก่งๆนิดนึงครับ
ต้องมีเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนที่แบบว่าจะออกงานอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆเพชรก็พยายามเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองตลอดเวลาให้แบบว่าเรื่องบุคลิกภาพเรื่องการพูดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้ดีที่สุดเท่าที่ทุกครั้งที่จะออกงานอะไรเงี้ยครับ
อืมกับผลงานตอนนี้เพชร
ผลงานตอนนี้ก็เป็น Oxygen The Series ซึ่ง
ที่ที่ ใกล้
ใกล้จะจบแล้วเหลืออีกเหลืออีกสอง
อ่าน่าจะเป็นของ
อี พี นะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนดูด้วย
เป็นไงฮะกับความรู้สึกของผลงานของเราที่ได้ดูที่ผ่าน
กระแสอะไร
มาความ
จริงๆกระแสดีนะครับผมเทรนด์ทวิตเตอร์หลายๆคนก็ช่วยกันปั่นในทุก
เออ
ในในทุกทุก week ก็ขึ้นห้าอันดับแรกตลอดอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบทั้งนักแสดงทั้งหมดทั้ง production หรือหรือว่าการแสดงของเพชรเองอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบครับ
เห็นเห็นผลงานในจอแล้วถ้าเกิดให้ดูเป็นไงฮะความรู้สึกว่าโอเคขนาดไหน
เออเห็นตัวเองแล้วเป็น
คือตอนแรกอ่ะกลัวครับเพราะว่าเรื่องนี้ถ่ายมาปีหนึ่งแล้วเราเพิ่งจะได้มา on อีกปีหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ตอนดูเราก็รู้สึกว่ามันก็ดีแล้วในในณ moment ที่เราทำณตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วหลายๆคนก็ชอบในซีนดราม่าที่เพชรเล่น
เออ
ก็เลยแบบเออว่ะเราทำได้แล้วกับซีรีส์เรื่องแรกของเราอะไรเงี้ยครับ
อืมกับกระแสตอบรับของแฟนคลับที่ค่อนข้างล้นหลามพอสมควรนะกับซีรีส์เรื่องนี้เราภูมิใจปลื้มขนาดไหน
ใช่ ปลื้มมากครับเพราะว่าเราก็ อยากจะเข้าวงการมานานแล้วอะตอนนี้ก็อายุยี่สิบหกแล้วเราก็แบบว่าอยู่ติดแบบว่าอยู่เข้าๆออกๆวงการตั้งแต่สิบแปดอะไรเงี้ยแล้วพอตอนนี้ผลงานเราออกมาแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าดีใจมากๆครับ
อืมกับคู่ของเรานะเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับคือเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่สามปีตั้งแต่แบบโปรเจกต์ก่อนที่เราจะทำด้วยกันแล้วตอนนี้ก็แล้วอันนั้นก็พับไปจนสุดท้ายเราก็มาได้ทำออกซิเจนด้วยกันอีกรอบนึงอะไรเงี้ย
เออ แต่หลายคนแฟนคลับบอกว่าเอ้ยไม่ค่อยได้ออกงานคู่ไม่ค่อยได้เจอคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
เออไม่ค่อยได้มี moment
moment คู่กันจิ้นเออ
จิ้นอะไรกันเลย
จริงๆก็เจอกันอยู่บ้างครับในวันที่แบบว่าไปเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยวันที่นัดเขาว่างอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้นัดจะ ทำงานบ่อยอยู่ครับผมก็ตอนนี้เขาเตรียมทำเพลง
อ่า
แล้วก็จะแบบมีถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนใหญ่ก็จะคุยกันที่อื่นมากกว่า
ก็คือ
มี
สะดวกไปกันสองคนมากกว่า
เ
<laughs> ก็ก็มีเจอกันบ้างมีคุยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบบางงานก็อาจจะแบบไปถ่ายแบบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้เป็นงานที่เจอแฟนคลับอะไรเงี้ยแต่ในอนาคตอาจจะมีครับ
เวลาคุยส่วนใหญ่คุยกันเรื่องอะไรสองคน
อ่านหลับ
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเอ่อแต่งตัวหรือว่าเรื่องแบบ
เออช่วยกันแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ skincare อะไรอย่างเงี้ยก็จะคุยกันได้ครับผมหรือว่าปัญหาบางอย่างแบบเรื่องเครียดอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกัน
เขามีเรื่องอะไรมาปรึกษาเราบ้างไหม เรื่องทำเพลงทำเพลงนั่นนู่นนี่
อ๋อก็คือจริงๆก็ไม่ได้ปรึกษาทำนองนั้นเพราะว่าช่วงนี้เขาแบบพักผ่อนแค่เวลาพักผ่อนเขาก็ไม่ค่อยมีแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าก็คุยกันบ้างแบบก็ถามไถ่กันว่าเป็นยังไงอะไรแค่นั้นครับอื
แต่ว่าไม่ได้มีแบบว่าเออมีปัญหาอะไรกันที่แบบเออไม่ได้เจอกันไม่ได้มีงาน
อ๋อ ไม่
เออมีงอน
ด้วยกัน
ไม่มี
กันไหมไม่ค่อยได้เจออะไรอย่างเงี้ย
เอองอนกันอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
<laughs> งอนกันไม่น่าจะมีครับแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นปัญหากันก็คือก็ก็ยังแบบว่าคุยกันในเพื่อนแก๊งแก๊งเพื่อนๆกันก็ยังคุยกันตลอดครับว่าแบบทำอะไรกันยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะมีงานด้วยกันอยู่ครับ
เออ เออ เออถ้าจะมีจังหวะแบบมีงานอะไรคู่กันก็ยังจะ
ใช่อย่างวันนี้อย่างวันนี้เขาก็ก็ชวนก็ชวนมาแต่ว่าเหมือนนัดเขาติดถ่ายถ่าย เอ็ม วี ของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเคนะ
โอเค เรียบร้อย
ขอบพระคุณ มากนักหนา
เอาเพชรมาลูก เรียบร้อยค่ะ ว่างั้นเลยพี่น้ำ